ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับวันนี้วันที่สิบครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับราคาทุเรียนนะครับผมวันนี้นะครับผมต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะครับว่าคนที่จะนำทุเรียนไปขายนะครับผมกรุณาใบนำใบ จี เอ พี ไปด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมนำไปด้วยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เอ บี ซี นะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทน้ำหนักตั้งแต่ สองถึงหก กิโลกรัมนะครับ เอ บี นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทน้ำหนัก สองถึงหก กิโลกรัมเช่นเดียวกันครับเกรด C อยู่ที่เก้าสิบนะครับส่วนเกรด D อยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับตกไซส์อยู่ที่เจ็ดสิบห้าแล้วก็ห้องเย็นนะครับอยู่ที่ห้าสิบแปดบาทนะครับต่อกันที่กระดุมนะครับผม เอ บี ซี อยู่ที่เก้าสิบนะครับน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมขึ้นนะครับพวงมณี เอ บี ซี อยู่ที่เก้าสิบนะครับน้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมขึ้นเช่นเดียวกันครับต่อกันที่ก้านยาวนะครับผม เอ บี ซี อยู่ที่เก้าสิบห้านะครับน้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมถึงห้ากิโลกรัมครับ นี่คือราคาทุเรียนนะครับผมขออภัยด้วย <laughs> นี่คือราคาทุเรียนนะครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนี่คือราคาทุเรียนของตลาดมรกตนะครับหลังสวนนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ yutthapongchanal ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมีกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนำ จี เอ พี ไปด้วยนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ